สวัสดีจ้า สวัสดีจากทางไอร์แลนด์จ้ะ ตอนนี้ก็เวลา ประมาณเที่ยงจ้ะนะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักผ่อนอีกตามเคยจ้ะเพื่อนๆใน long holiday เนาะ นี่จ้ะ วันนี้ก็ได้พาเพื่อนๆมา เอ่อเที่ยวชมโบสถ์ อีกแล้วจ้ะ นะ โบสถ์นี้ที่เราเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นโบสถ์เอ่อศักดิ์สิทธิ์จ้ะเพื่อนๆของประเทศไอร์แลนด์จ้ะ คนที่เขาอยู่แถวนี้เขาจะรู้จักดีแล้วก็ต่างประเทศเวลาเขามา ถ้าอยู่แถวนี้แถบแถวนี้เขาก็จะมาเที่ยว ชมเนาะ นี่จ้ะ โบสถ์บริเวณใหญ่มากจ้ะ ตรงนี้ที่เห็นเขาตักน้ำจะเป็น แถวนี้ก็จะเป็นน้ำจ้ะเพื่อนๆนะ เป็นน้ำเขาเรียกน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูก่อนที่จะ นี่จ้ะ ส่วนนี้ก็ก็ไอ้ในน้ำมันไหลมาจากอ่าเขาเรียกอะไรนะภูเขาจ้ะเพื่อนๆนะเขาก็เลยแบบ ไม่รู้ยังไงเขาเรียกถึงเป็นน้ำเอ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จ้ะนี่ก็กดจากตรงนี้ ใครมาก็ต้องเอาน้ำนี้ไปจ้ะเหมือนเป็นน้ำมนต์บ้านเราเนาะเหมือนที่เขาเอ่อ เขาเรียกอะไรนะเหมือนเขาเชื่อถือเนาะน้ำพลาสติก กดออกมาก็จะประมาณนี้จ้ะ เราสามารถที่จะเอาไปล้างมือหรือว่าไปพรม อ่า นี่จ้ะเขาส่วนมากเขาจะเอาน้ำนี้ไป เหมือนไปไปพรมร่างกายเนาะ มันเป็นน้ำมนต์จะไปอาบไปพรม เขาก็จะตัก เขาก็จะตักไปจ้ะก็จะมีที่ขายด้วยเนาะ ก็จะขายขวดละประมาณขวดเล็กขวดใหญ่ก็ประมาณอยู่ที่ยูโรกว่าถึงสองยูโรจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ มาคราวนี้ดีมากเลยวันนี้อากาศดีมากเลยแจ่มใสตอนแรกมัน เอ่อ วันนี้ถือว่าอากาศออกจ้ะแดดออกเนาะดอกไม้จะเพื่อนๆชมดอกไม้ด้วยกันจ้ะ จากบริเวณเขาใหญ่มากเลย อืม ส่วนมากคนอินเดียเขาจะชอบเข้าไปเขาจะจะเข้าไปข้างในก็ได้เนาะแต่เราแฟนกับ ลูกเขาเข้าไปแต่เราไม่เข้าไปจ้ะเราก็จะพาเพื่อนๆชม จะเป็นดอกไม้ที่เขาเริ่ม ที่จะปลูกเนาะ หอมมากเลยไม่รู้ดอกอะไรหอมจัง จะเป็นดอกไม้งามๆจ้ะกับบรรยากาศสวยๆ บางคนเขาก็จะกินจ้ะเขาก็ดื่มเนาะมันเป็นน้ำที่ลงมาจากภูเขาที่คนที่นี่เขานิยมเราก็เคยเอาไป ต้มจ้ะเพื่อนๆนะตอนที่ เรารู้สึกไม่สบายเราก็เอาไปต้ม แล้วก็ทำเป็นชาเนาะ ต้มน้ำ แล้วก็เอาไปชงชากาแฟจ้ะ ดอกไม้จ้ะกำลังงามๆเลย ส่วนข้างนอกก็จะมีขายพวกของที่ระลึกเนาะเกี่ยวกับพวกพวงกุญแจพวกอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับใน ในเบิร์ดในโบสถ์นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่ก็เพลน่าจะประมาณ ตอนเที่ยงน่าน่าจะเที่ยงเนาะเขาจะเข้าไปในโบสถ์นี้ เข้าไปโบสถ์นี้แล้วเขาจะเข้าไปสวดมนต์กันเนาะ อย่างเราเราเข้าไปก็ได้นะประมาณสักสามสิบห้านาทีเราจะมีอีกทีหนึ่งก็ประมาณสี่โมง เที่ยงแล้วก็น่าจะประมาณบ่ายสองแล้วก็หกโมงเย็นเราคิดนะ คนเยอะแยะเลยจ้ะ มาจากทุกทิศจ้ะไม่ใช่แค่ในประเทศไอร์แลนด์นะคือมาถ้าใครที่รู้จัก มาพักอยู่ในแถวนี้เขาก็จะรู้จักเนาะ โบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไอร์แลนด์จ้ะ Knock Church จ้ะนะ ดอกไม้สวยมากเลยจ้ะเพื่อนๆ เอาดอกไม้งามๆมาฝากด้วยจ้ะกับบรรยากาศดีดีวันนี้ สุดยอดเลยจ้ะ แต่ก่อนนี้เขาจะมีดอกฟิลิปด้วยนะแต่ว่ามัน ไม่ขึ้นนะมันเขาไม่ได้ปลูกปีนี้จ้ะ แล้วก็ลุก สุดยอดเลยจ้า สวยงามมากจ้ะบริเวณเขาใหญ่มากเลยจ้ะเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆเราจะไม่เข้าไปในโบสถ์จ้ะวันนี้เพราะว่า ของในโบสถ์เราก็แบบเคยเข้าไปแล้วเนาะนี่จ้ะ ตรงนั้นน่าจะมีดอกไม้ดอกฟิลิปเราจะพาเพื่อนๆไปดูดอกไม้จ้ะ คนเริ่มทยอยมาแล้วจ้ะเยอะแยะเลยโอ้ก็จะมีถ้าใคร นั่นก็จะมีรถมารับส่งเนาะ ชมบริเวณ บรรยากาศเต็มใจจ้ะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มแดดมาจ้ะนะแต่ก็สุดยอดเลยเด็กๆก็มาเดินบริเวณนี้ ก็ปลูกดอกไม้ได้สวยงามมากจริงๆนะจ๊ะ สวยขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วจ้ะเพราะว่าที่นี่แดดจะไม่มีเลย นี่จะเป็นหลังห้องน้ำ ไปชมสุดดอกไม้งามๆจ้ะ ช่วงนี้ก็เขาสวดมนต์เสร็จแล้วจ้ะเขาเลยออกมาจากโบสถ์เนาะมันมีช่วงเข้าไปการสวดมนต์จ้ะ เราไป pray จ้ะเพื่อนๆก็อยู่ น่าจะเป็นเที่ยงถึงบ่ายโมงนะ หนึ่งชั่วโมงหรือห้าสิบกว่านาทีนี่แหละจ้ะตอนนี้เขาก็ออกมาแล้วแล้วก็จะมีรอบอีก ประมาณ บ่ายสองบ่ายสามโมงเราไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเงินเยอะแยะเลย ทางนู้นก็จะเป็นพวกร้านขายหนังสือหรือขายของ เอ่อ bookshop แล้วก็อันนั้นก็จะเป็นเหมือนของชำร่วยจากของของที่ทำเกี่ยวกับเอ่อของ ในโบสถ์นี่จ้ะ บริเวณก็ใหญ่มากมากเลยจ้ะเขาจัดสีสันจัดดอกไม้จัด เป็น อะไรได้ perfect เลยจ้ะ แต่ที่แน่ๆที่สุดก็คือเป็นแบบ แหล่งฟรีจ้ะเพื่อนๆเราไม่ต้องเสียเงินเนาะ จ้ะ ทางนี้ก็สามารถที่จะไปถึงนู่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเดินจ้ะ ไปดู ภายในสวยดีจ้ะ
ഇങ്ങോട്ട് മാറിയെന്ന മാവേ. നീ ഈ ഫോൺ ഈ ഫോൺ പിടിച്ചേച്ചാ വീണ് കഴിഞ്ഞാലുണ്ടല്ലോ. ഇങ്ങ് വന്നേ.
ดอกไม้มันดูเหมือนจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพื่อนๆแต่เหมือนเขาเพิ่งจะเอามาลงเนาะและอีกอย่างนึงดอกไม้มันต้องการ เอ่อต้องการ เอ่อแดดด้วยเนาะแต่ว่าแดดที่นี่จะไม่ค่อยมีจ้ะ แดดไม่มีเลย มันก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอมากเลยจ้ะ ดูดอกไม้ อันนี้อยู่ในน้ำ ตรงนู้นก็จะเป็นขาย ชากาแฟก็มีแบบ แล้วก็ลาบรีเนาะเหมือนกับเป็นเอ่อพิพิธภัณฑ์ เป็นห้องพิพิธภัณฑ์เหมือนเราสามารถเข้าไปดูได้จ้ะ อันนี้ก็ใช่ อันนี้จะเป็นพวก เอ่อสุสานจะเป็นเป็นสมัยก่อนเนาะนี่แต่ตอนนี้เขาไม่ไม่นั่นแล้วเนาะเขาจะ ลำธารเล็กๆจ้ะ บริเวณทั้งหมดนี่เลยจ้ะ สนามหญ้าบริเวณเราก็สามารถที่จะเดินไปตรงนี้ก็ได้ บริเวณทั้งหมดนี่เลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น ข้างหลังเนาะ เราไม่เคยเดินมาฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะเดินจ้ะ นี่เดินคนเดียวจ้ะ นะ ลูกชายกับแฟนเขาก็เข้าไปในโบสถ์เนาะ เราก็จะเดินพาเพื่อนๆชมบรรยากาศสวยๆจ้ะ กับหญ้างามๆดูตัดหญ้าได้สวยมากเลยนะ บริเวณใหญ่มากจ้ะ คนแก่ก็จะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ ไปดู ของเก่าแก่ฟรีจ้ะ แล้วก็จะมีของขายแบบของชำร่วยเนาะ แล้วก็มีชากาแฟขายตรงโน้นจ้ะ ก็ตัดหญ้า เด็กๆที่เล่นนี้ก็จะเป็นเหมือนแคมป์เนาะเหมือนก็จะมี school camp จ้ะนะ ก็จะ มีการ อันนี้ก็ข้างหลังจ้ะข้างหลังโบสถ์ก็จะประมาณนี้ ดูรถตัดหญ้าเขาสิ สุดยอดเลยจ้ะ ใช้สองคันเลย ถ้าแดดดีนี่สุดยอดเลยจ้ะแดด เดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ออก ครูแคมป์ ข้างในจะเป็นอย่างนี้จ้ะโบสถ์ อันนี้เป็นโบสถ์เล็กจ้ะมีสามที่เนาะ ตรงนั้นเราสามารถที่จะหยอดเงินที่มันเป็นไฟเขียวๆเราหยอดเงินแล้ว จุดเทียนนะเหมือนบริจาค คนแก่ก็จะเข้ามาแล้วเขาจะเข้ามาเพลง เราไม่มีเงินถึงเรียน ถ้ามีก็จะไปหยอดมันทำบุญจ้ะ ก็ตั้งแต่หนึ่งยูโรขึ้นไปเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์นี้จ้ะ อันนี้เป็นโบสถ์อีกอันหนึ่งเนาะ
Confession. This is confessions.
Hmm? Yeah, you can. ฟรีจ้ะนะ อันนี้โบสถ์นี้คือโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์เนาะเขามาคือคำล่ำลือของแต่ละนั่นเนาะแต่ละประเทศเขาก็จะรู้จักโบสถ์นี้ถ้านั่นเนาะโบสถ์นี้เป็นโบสถ์ที่ศักดิ์สิทธิ์จ้ะใครมาจากประเทศไหนถ้าได้มาอยู่แถวนี้เขาจะต้องผ่านนี่จ้ะอันนี้ก็จะเป็นเทียนที่เราสามารถที่จะหยอดเหรียญสองยูโรจ้ะเป็นเทียนเหมือนทำบุญหยอดดอกเป็นเหรียญ
All right, thank you very much. You're very good.